สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนบอลลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเสือจันทร์ส.อิสระโชติส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโลมาลูกสวนออโต้มวยไทยนะครับพิกัด115 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเสือจันทร์มา 115.5 ลด 0.5 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโลมามา 114.7 ขาดไป 0.3 นะครับความสูงความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับเรทยังไม่เปิดนะครับต้องบอกว่ามวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่เลยนะครับเวลานี้นะครับณเวลานี้หลังชั่งเสร็จใหม่ๆนะครับเรทเปิดมาช่องเดียวนะครับนั่นก็คือมวยไทย7สีนะครับที่เหลือยังไม่เปิดนะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับที่เพจ Facebook มุมสังเวียนได้นะครับในนั้นก็จะมี เรทมวยนะครับมาอัปเดตให้กับแฟนมวยได้รับทราบกันในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับแต่ณเวลานี้นะครับเรทยังไม่เปิดครับเปิดมาแค่ช่องเดียวนั่นก็คือมวยไทย7สีนะครับ คู่นี้เรทก็ยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ส.อิสระโชตินะครับน้ำหนักก็มาสวยกว่าฟอร์มก็สดกว่าด้วย3ไฟหลังสุดนี้สดเลยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์ส.อิสระโชติครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือพญาครุฑส.อิสระโชตินะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชเสตู CMA Academy นะครับพิกัด127 ปอนด์นะครับคู่นี้นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับพญาครุฑมาเหยียบตาชั่ง 120.7 นะครับถ้าชก120 ปอนด์ก็ลด 0.7 ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชเสตูนะครับมาเหยียบตาชั่งนะครับ123 ปอนด์เลยนะครับถ้าจะต้องชก120 ปอนด์ก็เท่ากับว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินต้องลดถึง3ปอนด์เลยนะครับน่าจะมีปัญหากับการยืนระยะแน่นอนนะครับฉะนั้นคู่นี้จึงปรับน้ำหนักใหม่นะครับโดยเอาทางด้านฝ่ายแดงนะครับพญาครุฑเป็นตัวตั้งนะครับที่ 120.7 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ไม่ต้องลดเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็จะลดมาหาแค่ 2.3 ปอนด์แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเยอะที่สุดในรายการนะครับเป็นนักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะสุดในรายการนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงก็จะ ดูเหลื่อมๆนิดๆด้วยนะครับคู่นี้ชื่อมวยกระดูกมวยธนาฝ่ายน้ำเงินจะดูมาก่อนชกมวยมาเยอะกว่านะครับเวทพิกัดปล่อยๆก็ดูใหญ่กว่าแต่ว่าช่วงเช้าน้ำหนักมาไม่สวยลดเยอะที่สุดในรายการนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพญาครุฑสออิสระโชติน้ำหนักมาสวยกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพญาครุฑสออิสระโชติครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยด้วยนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรพญาไทนะครับปอเป็กโก้ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปรับเป็นทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับเดิมทีจะเป็นชัยสสต้อย8ริ้วนะครับทางด้านชัยนี้ป่วยแจ้งถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาทางด้านขาวผ่องมาเข้าเวรแทนนะครับแต่ว่าทางด้านขาวผ่องมีรายการชก ช่วงค่ำของวันเสาร์นะครับที่ 13 กรกฎาคมที่ภาคใต้นะครับคู่ต่ออาจจะชกกับทางด้านนาวาเอกนะครับแต่ว่าทางด้านนาวาเอกถอนไปนะครับทางด้านขาวผ่องก็เลยไม่ได้ชกนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอามาชกกับทางด้านเพชรพญาไทปอเป็กโก้แทนนะครับซึ่งคู่นี้ก็เคยปะทะกันมาแล้ว 1 ครั้งด้วยนะครับคู่นี้จะชกในพิกัด 133 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทก็มา 133.1 ลดไป 0.1 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขาวผ่องมา 132.6 ขาดไป 0.4 นะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาเมื่อ 10 มกราคมปี 67 นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็เป็นทางด้านขาวผ่องนะครับพลิกแซงชนะคะแนนทางด้านเพชรพญาไทมาได้นะครับหมด 3 ยกเป็นรองหลายช่วงตัวนะครับแต่ว่ายก 4 ยกเดียวนะครับทางด้านขาวผ่องพลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรพญาไทไปได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งเป็น เวทีของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทปอเปโก้ส่วนใหญ่จะชกที่เวทีอยู่ที่จิตรเมืองนนท์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือเหมือนเป็นเจ้าบ้านนะครับบรรยากาศหน้าเสือดูได้เปรียบนะครับและที่สำคัญคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่านะครับช่วงหลังต้องบอกว่าทางด้านขาวผ่องนะครับชกส่วนใหญ่จะชกกลางคืนทั้งสิ้นเลยนะครับผมดูว่าไม่เคยชกกลางวันมานานแล้วนะครับวันนี้ต้องมาชกกลางวันช่วงเที่ยงๆบ่ายๆด้วยนะครับดูว่าการยืนระยะเป็นรองครับและวันนี้มาแทนด้วยนะครับไม่ได้ทำน้ำหนักมานะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทปอเปโก้ได้เปรียบหน้าเสือบรรยากาศนะครับแล้วก็คุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่านะครับเลทยังไม่เปิดคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทปอเปโก้ครับ ส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรทองก้าบ้านไร่มนทาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกำไรหยกสวนอาหารปีกไม้นะครับพิกัด107ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรทองก้ามา107ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกำไรหยกมา 107.4 ลด 0.4 ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าเลทยังไม่เปิดนะครับชอบคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทองก้าบ้านไร่มนทานะครับมีรายการชกเคลื่อนไหวต่อเนื่องร่างกายดูดีกว่าครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์สออิสระโชติเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายแดงเสือจันทร์สออิสระโชติฟอร์มสดกว่าร่างกายดูดีกว่าน้ำหนักก็มาสวยด้วยส่วนคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพญาครุฑสออิสระโชตินะครับเพื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายคู่ต่อสู้ฝ่ายน้ำเงินนะครับมาหนักลดเยอะสุดในรายการนะครับลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพญาครุฑสออิสระโชติส่วนคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทปอเปโก้นะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทปอเปโก้ ส่วนคู่ที่ 4 ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทองก้าบ้านไร่มนทานะครับรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับและมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่ 3 คู่เอกนำรายการเลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทปอเปโก้ครับมาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับไก่ทองพียูผ้าใบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาขุนสอพงษ์อมรพิกัด118ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงไก่ทองมา118ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรตาขุนมา119ลดไป1ปอนด์นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับไก่ทองนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับมีผอ.รณชัยเรืองรักนะครับให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็มาเก็บตัวทำน้ำหนักที่ส.โชคมีชัยนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับแล้วก็เป็นมวยเก่งภูทรนะครับ3ไฟหลังสุดนี่ชกที่เวทีภูทรทั้งสิ้นนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่2ครับเพชรร้อยป่าสิทธิ์ผู้ใหญ่พรชัยที่สุราษฎร์ธานีมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาขุนเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับดาร์บี้ไฟเมืองสุราษฎร์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ส.พงษ์อมรนะครับมีเสมอนผักสดพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล ก็เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นศอกคมนะครับฟอร์มสดนะครับ3ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟและที่สำคัญเป็นการชกที่เวทีเมืองกรุงทั้งสิ้นเลยนะครับ เทียบกันที่3ฟอร์มนี่ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับและที่สำคัญชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดด้วยนะครับเรทคู่นี้นะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับไกรทองพีอยู่ผ้าใบนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับดูว่ากระดูกการชกมวยชกมาก่อนนะครับอายุเยอะกว่าชกกระดูกการชกมวยชกมาก่อนนะครับแต่ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาขุนสอพงษ์อมรฟอร์มสดกว่าและที่สำคัญชกที่เวทีเมืองกรุงทั้งสิ้นเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงไกรทองนะครับ3ไฟหลังสุดเป็นการชกที่ภาคใต้บ้านเกิดเวทีภูธรทั้งสิ้นนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชกเวทีเมืองกรุงมากกว่านะครับ3ไฟหลังสุดและฟอร์มสดเลยนะครับเรทนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงไก่ทองพียูผ้าใบเป็นต่อ19คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาขุนสอพงษ์อมรครับ มาถึงคู่ที่2นะครับทางหน้าฝ่ายแดงคือเวนอมลักกี้บันเทิงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทีเด็ดช้างนครศรีพิกัด119ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเวนอมมา 120.6 ลด 1.6 นะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทีเด็ดมา118 ขาดไป1ปอนด์เลยนะครับคู่นี้น้ำหนักมาไม่สวยทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงลด 1.6 ลดเยอะส่วนฝ่ายน้ำเงินมาขาดไป1ปอนด์นะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงเวนอมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาร์เทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีทางด้านเสี่ยอุ้มลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงเตะก้านคอเก่งนะครับหลักเหลี่ยมดีฟันศอกคมนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนพยัคฆ์สุรินทร์พุ่มพันธ์ม่วงที่เวทีช่อง7สีมานะครับวันนั้นเตะก้านคอได้นับ8แล้วก็ประคองเกมชนะมาได้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทีเด็ดเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์นะครับที่นครศรีนะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์หัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีเสี่ยช้างนครศรีให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายก็ชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนท็อปกันลูกเจ้าพ่อหลงต้มที่เวทีราชดำเนินมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ ใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับชนะคนละ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟนะครับเรทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับต้องบอกว่าเรทเปิดมาช่วงแรกๆเลยนะครับและเรทมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับคู่นี้เลยเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับดูได้ใหญ่ได้ยาวกว่านิดหน่อยนะครับบรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบคู่ต่อสู้ก็น้ำหนักมาขาดไปถึง1ปอนด์นะครับน่าจะมีผลนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงเรทหลังชั่งเป็นต่อในราคา 11-8 ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสมิงแดงวันของโอม MBK นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองลูกเจ้าพ่อหลงต้มนะครับพิกัด127 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านสมิงแดงฝ่ายแดงมา 128.8 นะครับลดไป 1.8 ก็ถือว่าลดหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองมัน 127 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000นะครับมีคุณวิทยาเพชร40,000นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยโอม MBK นะครับเจ้าของเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับดีกีนะครับรองแชมป์มวยรอบแอร์กรีครั้งที่1นะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันฟอร์มดีเลยนะครับก็ต้องบอกว่า9ไฟสุดท้ายนะครับชนะไปถึง7นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้เพียงไฟเดียวก็คือไฟล่าสุดในนัดชิงชนะเลิศมวยรอบแอร์กีเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มไม่ธรรมดาเลยนะครับ3ไฟหลังสุดนี่ชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบแอร์กรีครั้งที่1นะครับแพ้แก้วฟ้าน้อยนะครับก็ได้อันดับ2มาครองนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีทีมงานของ พลันชัยนะครับให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็มีคุณสมชายภูลสวัสดิ์ให้การสนับสนุนร่วมด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกระสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ใกล้เคียงกันนะครับชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนอัธชัยประจันศรีกีฬาสปอร์ตนะครับในศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS มานะครับ3ฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นะครับใกล้เคียงกันนะครับชนะคนละ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับ คู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับสมิงแดงวันของโอม MBK เป็นต่ออยู่ในราคา 5-4 นะครับคู่นี้ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับผมดูว่าช่วงหลังนะครับร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าได้มีการเคลื่อนไหวชกรายการเคลื่อนมีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับซึ่งทางด้านฝ่ายแดงนะครับสมิงแดงวันของโอม MBK นะครับนัดล่าสุดนะครับที่ชกไว้ก็นัดชิงชนะเลิศมวยรอบแอร์กรีครั้งที่1นะครับที่แพ้คะแนนให้กับแก้วฟ้าน้อยแล้วก็ได้อันดับ2มาครองครับนัดนั้นชกไว้ 18 กุมภาพันธ์ ปี 67 นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับไฟนี้ก็ถือว่าเรื้อเวทีไปประมาณ 5 เดือนนะครับผมดูว่าร่างกายทางด้านฝ่ายแดงเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้ก็เลยอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวันสมิงแดงวันของโอม MBK เป็นต่อ 5-4 คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองลูกเจ้าพ่อหลงต้มนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ไฟเวท112 ปอนด์ที่ช่อง7สีด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงครับเจ้าของแชมป์ก็คือเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับเพชรฤทธิ์นะครับพอหอมกลิ่นพิกัด112 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่มา112 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรฤทธิ์มา 112.4 ลดไป 0.4 ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่นี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชาสวรรค์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับจงอางหัวไข่หวงไข่นะครับป้องกันแชมป์มา 5 ไฟต์แล้วนะครับยังไม่เคยเสียแชมป์เลยนะครับชนะ 4 ไฟต์แล้วก็เสมอ1นะครับเป็นมวยขวาเข่าอาชีพเลยนะครับขวาคอล็อกลัดตีขวางหน้ากดตีเด้งตีหมัดศอกรุนแรงนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับเข่าในทรงแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟต์ล่าสุดนี้ชนะคะแนนแก่นอุบลพอหลักบุญที่เวทีราชดำเนินมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรฤทธิ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีเสี่ยชัยพยับหอมกลิ่นเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนขวางค้ำแทงแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายก็แพ้2ไฟต์แล้วก็ชนะ1ไฟต์นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรวันชัยเฟียสปทุมนะครับที่มวยศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS มานะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ไฟเวท SKS 112 ปอนด์ด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรฤทธิ์ชนะเพชรวันชัยแล้วก็คว้าแชมป์มาครองนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าแชมป์ชนแชมป์นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดีกรีเจ้าของแชมป์112 ปอนด์ไปที่ช่อง 7 นะครับส่วนหน้าฝ่ายน้ำเงินแชมป์ SKS 112 ปอนด์ไปที่มวยสยามอ้อมน้อยนะครับแชมป์ชนแชมป์และ พลิกสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินที่เคยเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นมานะครับชกกันในรูปแบบ3ยกในศึกวันลุมพินีนะครับเท่ากับว่าสถิติของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับเลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเป็นต่ออยู่ในราคา3-2นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินจังหวะวงนอกจังหวะฝีมืออาจจะดูเป็นรองนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจังหวะฝีมือวงนอกดูได้เปรียบนะครับได้สูงได้ยาวได้ใหญ่กว่าแต่พอประกบวงในผมชอบไปที่เข่าในอาชีพของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินดูเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงกว่านะครับเข่าอาชีพมากกว่าและที่สำคัญนะครับเคยเอาสถิติดูดีกว่าเพราะว่าเคยเอาชนะมาแล้ว1ครั้งด้วยวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับพร้อมกับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินไปต่อ 3-2 ชอบไปที่ฝ่ายแดงครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1เลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงไก่ทองพียูผ้าใบนะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาขุนสอพงษ์อมรนะครับฟอร์มสดเลยนะครับแล้วที่สำคัญชกที่เวทีเมืองกรุงทั้งสิ้นเลยนะครับคู่ที่2เลทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูดีกว่าคู่ต่อสู้ก็มาน้ำหนักขาดด้วยครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับเลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับสมิงแดงวันของโอม MBK คู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับผมดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่า มีการเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงสมิงแดงนี่เหลือเวทีไปประมาณ5เดือนครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรทองลูกเจ้าพ่อลงต้มและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับ เลเปิด 3-2 อยู่ที่ฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินสถิติดูดีกว่าด้วยเคยชนะมาแล้ว1ครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินและสำหรับมวยชอบ1ตัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายคู่ที่4คู่เอกนำรายการนี้เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่ในความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ